มันหันเกินขายเลย
เลือดย่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่มันคัก กำลังเปลี่ยนนี่ เปลี่ยนใหม่ๆตัวนี้นั่น แต่ว่ามาพี่อีกบาดเจ็บอีกสาหัสอีก นี่เอาด็อกเตอร์มาแปลงอยู่นี่ คักบอ สาหัสอีกแล้ว ถือเปลี่ยนสองสามบอลแล้วล่ะแต่ว่า นี่ก็ถือเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนอันนี้ใหม่ มื้อนี้ คั่วเครื่องในบัดนี้
บ่อยู่ไทยหน้าอยู่บ่ไทยเนาะมึงคักแล้ว
บ่ได้ไทยละคำละ ว่าสิได้ลงหน้ามื้อนี้ผิดแผนอีกแล้ว เพิ่น
เนี่ยซื้อของเก่า นี่สอม
เออ ผู้ใดยังบ่ทันเคยมีประสบการณ์เรื่องเอานี่ออกเบิ่งในคลิปนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่สร้างเพิ่นพาเฮ็ดอยู่นี่
สั่งสั่งเลยอะ
อืม
คิวเลยได้สั่งเลย
สิ้นหัวเพิ่นว่าเพิ่นสิแก้วิธีใดล่ะ เบิ่งไปนำกัน สิบ่โจกซะบ่ล่ะ บ่โจกเนาะ
บ่ได้ฮอดถึงที่บ่ได้ฮอดถึงเนาะ
แล้วก็ตัดใส่กัน
แม่นบ่ เออ ก็อันนี้ธรรมดานี่วะบ่แม่นสิ้นมันเองบ่
บ่ มันเป็นกระดาษ
ของเฮาเอาออกได้อยู่บ่ล่ะก้นน็อตนั่น
โอ้จำปิกเลย
จำปิกเลยเป็นจั่งใดล่ะ
ขาทั้งจำ
หันเข้าบ่ได้ สวรรค์
บ่ได้แล้วมันบ่ได้สอดพี่ได้
อืม
หรือว่าเขาออกตัวหนึ่งบ่
บ่สอดติบ่
บ่สอดได้ก็สอดกันดิ้นออกมานะ
เออ แล้วเฮาสิเฮ็ดวิธีใดล่ะบัด
นี่สิแสบออกมาแสบออกมาพี่มันสูงออกมาพี่ ฮะ
เอาเอาแล้วแต่วิชาเฉพาะ
เอาขาขาดมา
ผ้าขาดเฮ้ยมาปกปิด หาผ้าขาดมาให้เพิ่นปกแหน่ เออนี่ก็ขาดแล้วล่ะ เอาขาดซ้ำใด น็อตขาดค่า
ถ้ามันแอร์มานำจะให้มันทะเลาะออก <laughs> โอ้ยนี่คือจะไปแหวะน้อยเดียว
หันคักหันแหน่ทางนี้ก็ได้ คิดว่าแม่นเขาใส่สิ้นอันนั้นแหละ
จะออกว่าอะไร จำเลยเนาะ
โอ้วิชาสร้างมันบ่อยู่ดอกซ้ำนี่
แม่นบ่ตะปู
ขาดค่าพี่น้องอยู่ใน เพิ่นว่ามันสิ จอดแล้วค่อยหันออก มันสิติดหรือบ่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เบิ่งนำกันวิธีแก้ของเพิ่นแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ผู้ใดที่บ่เคยเห็นบ่ทันเคยถูกแบบนี้เบิ่งเอาในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่เลี้ยวเอามาให้เบิ่งคร่าวๆก็สิบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้อยู่ดอก
แต่ว่าก็พอได้แก้อยู่พี่น้อง
มันจะเตรียมมาจับอยู่นี่
โอ้สร้างเพิ่นก็
เออมีแต่ห้องห้องมา
ได้ตัวนี้มาอยู่ล่ะเป็นตาอยู่อยู่
เอาเวนมาห้องแล้วก็
นี่เด้ตัวสิบ
หันเขารถ
เออโอเคอยู่ได้เฮ้ย
อยู่บ่
สุดเลย
สุดเด็ดอยู่แล้วอยู่แล้วคะแนนปัน
สุดก็อยู่ได้เท่านี้ พอแต่มันจับนะเนี่ย
เอาเอาซ้ำนักเอา
บ่ได้บ่ได้เราจะไปเชื่อมบ่ได้ดอก
หักเสื่อมนี่ ยันยากอยู่
เอาแบบนี้เลยบ่
เออแบบนี้แหละไม่แต่นี่นี่
ลองมึง
เอาตัวนั้น
ไม่แต่จะไปซื้อกาวไหม
กาวบ่
เออ
เออขันเขาเลยขันตัวนี้เขาอัดเข่าบาดนี้
กาวติดตัว เออ
เอาได้ของกันมาใส่อีกแล้ว อัปเดตตลอด เออกาวนี่เขาให้ทาได้นี่เนาะ
เออ
บ่เคยเห็นเขาเฮ็ดจักเทื่อ
กาวดำนะ แต่ว่าตะกี้แต่โบราณกาวแดงมันเป็นแดงๆเป็นปองเป็นปองแก้ว
คือกระแลดนี่วะ
เออคือกระแดดนี่
เห็นเขาทาอยู่รถนะก็ได้
เออเขาบอกเขาจะมาฆ่ารถใหญ่หรอก แต่ว่าซื้อหลอดนึงแก้วนึงก็คุ้มค่าได้
มันลายบ่
มันมีพ่อยมันได้เอออ่า
อืม
หมอน่ะ หักคู่มือได้บ่เห็นนะ
เออมันอัปเดตใหม่
ถ้าบ่แม่นบริษัทเขา
อัปเดตใหม่แบบนี้ดีกว่าเก่าแล้ว
เออ
ตัวนั้นมันเก่าแล้วบ่คักตัวรุ่นใหม่นะ
เออ ผัด รุ่นโบราณอันนี้ผัดบ่มีกาวอะ เอาก็แล่นเอาทาเอา
แต่ว่าก็อยู่เด้เนาะเขาเฮ็ด
อยู่แล้วมันเวลามันถึงหอนมันแข็งโตได้หมอนั่นก็ได้ รุ่นตะเชื่อมแปลงตะกี้ตะเชื่อมตะรอบ ก็แล้วแต่เฮ็ด
พอตะล้อมเฮานี่บ่
เออเจ้า
เราก็ไปสร้างกันบ่นั่นก็ได้
อ๋อเราอยู่เลขสองได้นะ
เออ
เราอยู่เลขสองได้ตะกี้ มีเท่าเสื่อมเท่าไส้ไส้ไม้ เท่าไทยไทยเปาะเขาเนี่ย พออยู่เลขสองนั่นข่อยใหญ่ท่านก่อนไปอยู่แล้ว อ่าข่อยยังหน่อยสิ
ฟ้ามันก็ทากาวอีกบ่หรือว่าทาแต่ทั้งเปลือกอันนี้มันก็แล้ว
เออครับ
เอาเด้ใหญ่มันย่อยได้บาดนี้ฮอดโมงเข้าการแล้วเด้ สองมื้อละวนแต่นำรถ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมียว่าสิได้แล้วอยู่ว่าแต่นี้หามื้อว่าซั่น ฟังไปว่ะ
สถานการณ์มันเนี่ย
นี่ก็เป็นตะลงสิเอาลงแท้ๆคือมันย่อยแห้งแต่ว่าโอ้ยบ่ไหวติว่ะหันเข้าอีกก่อนว่ะ
ช่วงมันสิคักกว่าได้เห็นบ่ธรรมดามันใส่ช่วงสโนว์นะก็ช่วงสโนว์น่ะบ่บ่ต้องยาก็ได้
แม่นบ่
เออมันสิเป็นนุ่มๆมันเด้
เออ
สโนว์เป็นแผ่นน่ะ
อืมๆๆๆ
คุมือมันพิมพ์มันตัดมา
อยู่อยู่ในบริษัทก็เห็นอยู่
เออช่วงสโนว์บางๆเห็นบ่
อืม
มันมีเส้นหนึ่งมีมิลหนึ่ง
เออมีรุ่นหนารุ่นบาง
เออ
อยู่พุ่นเขามีแต่ตัดเอาน่ะ
ช่วงสโนว์น่ะเขาของช่วงสโนว์เออ
คักได้ของมัน
เออเออนั่นแหละ
อย่าขึ้นหนังนี่เลย
เออเอามาใส่หม้อนี่แล้วเลย
ตอนเขาอยู่แววนะโอ้เขาเป็นแต่อยากได้เอามือ
<coughs> บ่มีหัว
อืมมาแล้วให้ตื่นๆมาแล้วแล้วเบิ่งได้รถเจ้านี่ พ่อใหญ่ปุ๋ยมาคั่วข้างในมันอีกแล้วนี่นะมันบ่ได้มุมเสียค่าจักเทื่อดอกรถคันถือกี่บ่ล่ะ
ยังเชื่อเขาเขา
อืม
จะไปซื้อเขากินว่า
จังหวะเมียขายเบิดแล้วเด้
เขาหาคลิปสอบ
ขายเด้ขายเศร้าปลายขายเศร้าปลายเป่าเหลือเท่านั้นนะจงเท่านั้นนะก็จะมันเมียให้ว่าจะขายเบิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอีกแล้วตัวแก้ปัญหาเฉพาะหน้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ลง YouTube เลยได้นี่นะพ่อใหญ่ปุ้ยเอ้ยเออเอาลงโซเชียลเลยเนี่ยบ่แหวนมันห้องบ่ตัวนั้น
บ่มีได้หรอก
ย่านว่าอยากแหวนห้องอยู่ในถุงข่อยมีอยู่ได้
เออเนาะ
แหวนมันนั่นแหละข่อยเก็บไว้อยู่มื้อเช้าเอาคุณลุงบ่ใช่บ่
เออ
ล้มกันอยู่บ่ล่ะ
เออ
สองอันเด้
ตัวไปใช้ก็ใช้ไปทางน้อยเองพันน้อยไปเต็กแหละเกี่ยวหนึ่งผม
บ่อยากให้มันติ๊กลงสักลงได้
บ่ล้มบ่น็อตคนละตัวบ่บ่อันเรียบร้อยและบาดนี่เป็นได้ได้แหละสิงกระน้องหน้าถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปเขาเบิ่งนะว่ามุมที่ทำไมแท้ถือเลขกันแน่โอ้ยมันถือเลข โอ้ยว้าว
ยังอยากกันอยู่ ข้าแรงกิน
มันคือได้ มันคือบ่เหลือคือมันเปลี่ยนหรือมันหนักแห้งมาแต่พุ่น
ไม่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 
นับนี้ยำน้อย
ใจเย็นๆว่าไถนาเจ้าของ
มันมาแล้ว
ว้าวมันมีปัญหาเลยเนาะ
ดึงกันไป
ยังอยากกันอยู่นะ
มันโตคำน้อย
ดีเกเป้ดีเกเป้ตีดีด้า ดีดีด้าดูด้าด้าด้า
เอาได้บาทนี่
เอาไป
เดี๋ยวมันเข้ามันเข้าเลยดินมันจะออกมาเบิด โอ้ของนี่ก็ยังไปน้ำพอมันอยู่ ไอ้ควันนั่นนี่เออมันธรรมดาดอก กี่ที่มันควันขาวกระดอกกระเดียนี่
เออควันธรรมดา
หรือว่ามันอังนะหันบ่
นี่นี่ควันผม นะลองไป
ไปไว้มันสิเดือก่อนน่ะ อย่าไปเด้อนิ้วเด้อ เฮ้ยว่ามันเศร้าเด้ เรือพิษข่อยไปน้ำบ่ เอาโพดเฮ้ยเอาโพด ตกแห้งเลย ถ้าเทียบกับหน้าเบียร์มัน ดินมาทำงานมันก็หยุดคือกันนั่นเลย หากว่าใส่มาปีนึง